คดีมหากาพย์น้องชมพู่กับลุงพล3 ปี 7 เดือนลุงพลคุก20 ปีนะครับคุณผู้ชมครับ
อยากให้น้องรู้ว่าวันนี้น้องได้รับความยุติธรรมแล้ว
ข้อหาแรกเนี่ยข้อหาฆ่าโดยเจตนาผมมองว่ายก
ครับมองภาค
แต่ มองว่ายกเพราะมันไม่เจตนาฆ่าแต่มันจะเอาเด็กไปบูชายัญหรือมันจะไปทำหาอะไรก็ไม่รู้ แต่ศาลท่านมาลงว่า
ประมาท
ประมาทอันนี้ศาลลงถูกต้องแล้วและลงเต็มแม็กเลย
ครับ ไอ้เรื่องที่มีการตัดผมเอามีดเนี่ยตัดปึ๊กลงไปเนี่ย แล้วเก็บผมไปคืออันนี้ตรงเนี้ยฮะ
คืออย่างนี้ เวลาตำรวจเขาไปพิจารณาสมมติเขาได้เส้นผม เขาได้เส้นผมจากรถ แล้วเขาไปได้เส้นผมอาจจะเป็นรอยตัดที่น้องชมพู่เนี่ย เขาจะมาดูเลยว่าเส้นผมเนี่ยถูกตัดอย่างไร สมมติถ้าพี่หนุ่มถ้าใช้การตัดเนี่ยเส้นผมเนี่ยรอยบาดมันจะคมกริบเลย
มันจะคม
แต่ถ้าพี่หนุ่มใช้มีดหั่นเนี่ย
ครับ
มันก็ขาดแบบ
ขุขะ
มันเฉลียงนิด
ขาดแบบไม่ มันจะไม
ต้องสับป๊อกอย่างเงี้ย
่ตรง ถ้าสับมันจะลอยอีกกระแทกอีกอย่างนั้นไอ้สิ่งพวกนี้ตำรวจเขาสามารถจะไปเข้าเครื่องอะไรของที่พี่
อีกรอยหนึ่ง
ครับ
การพูดอะไรนิวตอนอะไรเขาเนี่ย
ครับ
ครับ
แล้วก็เขาสามารถจะพิสูจน์ไอ้รอยที่ต่างๆเนี่ยมันเกิดจากรอยสับรอยฟันรอยหั่นรอยตัดหรือเปล่ามันเข้ากันกับ
ครับ
หลักสารเจือสมกับที่ได้จากศพจากได้ที่รถหรือเปล่า
ไอ้ลุงพลเนี่ยมันเป็นคนฉลาด มันจะสร้างพยานหลักฐานเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดนะครับทั้งตัดผมทั้งไปโชว์กล้องเพื่ออ้างถิ่นที่อยู่
ครับ
แล้วมันรู้ว่าเดี๋ยวตำรวจอย่างไรก็เจอศพถ้าเจอศพจะไปเจอร่องรอยเท้า หรือ วัตถุพยานอื่นไอ้พลก็เลยตัดสินใจว่ากูพาไปเจอเองพอเขาไปตรวจเจอรู้ว่าเส้นผมมีรอยตัด สิ่งที่ตำรวจจะต้องหาเนี่ย ต้องหา
ละแวกนั้นก่อน
ละแวกนั้นก่อนว่าไอ้เส้นผมที่มันหายไปเนี่ยอยู่ตรงไหนแต่
ใช่
ครับ
พอเข้ามาเจอที่รถลุงพลแล้วมันมาเชื่อมต่อได้
เรื่องการประกันตัวน่าจะได้ประกันไหมฮะ
คดีตัดสิน 20 ปีนี่ถือว่าหนักนะถ้าเกิดพนักงานสอบสวนมีการคัดค้านหรือญาติคัดค้านด้วยเนี่ย ก็จะทำให้ศาลพิจารณาได้อาจจะไม่ให้ประกันได้
ครับ
และถ้าอีกอันหนึ่งก็ดูเรื่องหลักทรัพย์หรือดูเรื่องพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุ
ครับ
ไปยุ่งเหยิงพยานหรือมีอิทธิพลอะไรต่างๆหรือไม่อย่างพี่เรวัตบอกมันอาจจะมีอิทธิพลทางความคิดของชาวบ้าน ศาลอาจจะไม่ให้ประกันก็ได้
พูดต่อหน่อยนึง
เชิญ
ก็แนะนำให้คุณแม
จะว่าพี่หนุ่ม
น้องชม่พู่
น้องชมพู่เนี่ยไปค้านประกัน แล้วก็ลุงพลเนี่ยเป็นคนที่ดัง
มียูทูบเบอร์
มียูทูบเบอร์เชียร์เยอะมี FC เยอะ
อาจจะเป็นปัญหาสังคมได้
เดี๋ยวจะไป บีบทำให้ ครอบครัวของผู้เสียหายแม่น้องชมพู่เขาเดือดร้อนถ้าผมเป็นศาลผมไม่ให้ประกันเด็ดขาดผมไม่อยากให้ผู้ต้องหาเนี่ยมาเป็นเซเลบมาเป็นพระเอกเด็กเนี่ยเขาใช้ดุลพินิจเนี่ย
ตอนนี้เป็นนักโทษชายแล้วนะ
มันนักโทษชายไอ้นักโทษชายเนี่ยนะ เดี๋ยวเด็กมันจะเอาอย่างถ้าเด็กเอาอย่างแล้วมันจะไม่เข้าท่าผมมองนะไม่เข้าท่านะฮะผมไม่ค่อยดูข่าวมันนะ
ครับ ครับ
หมั่นไส้
อุ้ย ต่อไปถ้าลุงพลจะอุทธรณ์จะอุทธรณ์ไว้ยังไงในการต่อสู้ครั้งต่อไป
มันมีสองขาขาหนึ่งก็คือจะยกฟ้องหรือจะขอหมอบขอให้ศาลลดโทษ แล้วก็ถ้าเกิดศาลอุทธรณ์ลดโทษลงมา5 ปี
ลดโทษคือยอมรับ
ถูกครับอีกมุมหนึ่งก็คือขอให้ศาลยกฟ้อง
ขาสอง
ว่าตัวเองไม่มีความผิดสู้
สู้ สู้ขาสองสู้
ก็อาจจะหยิบเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์ว่ากรณีการเก็บเส้นผม เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนกระทำโดยพลการ
แต่ในมุมกลับการถามพี่เรวัตถ้าเกิดว่าสองมุมเนี่ยเขาควรจะสู้มุมไหนมากกว่า
ผมเอาอย่างนี้ดีกว่านะศาลแต่ละท่านเนี่ย จะตัดสินใครลงโทษใครเนี่ยยากมาก
ต้องละเอียดมาก ยาก
สงสัยนิดเดียวทั้งที่รู้ว่าไอเนี่ยมันฆ่า ถ้าสงสัยเนี่ยศาลท่านจะยกเลยแต่การที่ศาลลงโทษเนี่ย
เต็มแม็ก
เต็มแม็กเนี่ยผมมองว่าศาลท่านมั่นใจคดีนี้นะเขาเรียกเทคนิคการสอบสวน ตำรวจสอบตัดพยานไว้หมดแล้วที่ลุงพลจะอ้าง
ครับ
เพราะสอบทั้งหมู่บ้านเลยลุงพลจะไปอ้างใครเนี่ย
ครับ
ไอ้นั่นจะไปให้การช่วยลุงพลก็ไม่ได้เพราะคุณเคยให้การกับพนักงานสอบสวนเ
จะกลาย
ครับ
ขาเรียก
เป็นให้การเท็จ
พยานวงสองวงสามตำรวจสอบไปหมดแล้วนะครับเหนื่อยนะ
นี่บางคนที่เป็นแฟนคลับของลุงพลก็ถามว่ามันใช่เหรอลุงพลก็น่าเห็นใจนะเพราะเคยมาร้องไห้ที่รายการโหนกระแสครั้งแรกที่เขาออกทีวีเลย ตอนครั้งแรกที่มีการชันสูตรเนี่ยไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศพอหลังจากนั้นครั้งที่สองเนี่ยเหมือนกับมีร่องรอยฉีกขาดที่อวัยวะเพศเขาก็รู้สึกว่าเป็นอย่างที่เขาคิดว่าน้องน่าจะถูกล่วงละเมิดอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ผมว่าเขาดีใจว่า
ดีใจมากกว่า
เขาเนี่ยไม่ได้ทำไงเพราะถ้าบอกว่ามีเรื่องละเมิดทางเพศเนี่ยเขาจะหลุดทันทีเพราะเขาไม่ได้ไปทำหลักฐานจึงมันจะไม่ปรากฏที่ศพ
ความสัมพันธ์ นั่นแหละ
เขาร้องไห้เพราะมันดีใจ
คือผมเนี่ยจะอ่านเวลาใครเสียชีวิตผมซึ้งเนี่ยผมไม่ต้องทำท่าร้องไห้แต่น้ำตาแม่ไหลมาเองแต่นี่
ออกเอง
ไอ้ห่าไม่มีน้ำตาเลยมาเนี่ย
ผมถามอาจารย์หน่อย ยังมีแฟนคลับกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งของลุงพลเขามองว่า มันไม่ยุติธรรมกับลุงพลเขาบอกลุงพลอาจจะเป็นแพะหรือเปล่า
ไม่ครับ คือวันนี้การวิจารณ์ศาลวิจารณ์ไม่ได้
อืม
คุณวิจารณ์ว่าศาลตัดสินเนี่ยมันขัดกับกฎหมายมันไม่เห็นด้วยเนี่ยไม่เห็นด้วยได้ แต่บอกว่าศาลตัดสินผิดเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้นะ
คำพิพากษาเนี่ยผมดูศาลวิเคราะห์ยังไงล่ะนั่นแหละคือเหตุผลเพราะถ้าใครจะวิจารณ์คำพิพากษาว่าถูกหรือไม่ถูกอ่านให้จบก่อนนะไม่ใช่คุณอยู่ๆคุณไปอ่านว่าศาลตัดสินผิดลุงพลเป็นแพะระวังจะละเมิดอำนาจศาลนะ
ครับ
ก็สะเดาะเคราะห์ซะ2
คุกด้วย
เดือน
คือเขาพูด ผมบอก FC นะว่าเวลาศาลพิจารณาคดีเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกแล้วเขาไม่ได้พิจารณาด้วยความรู้สึกนะ
ใช่ครับ
เขาพิจารณาด้วยพยานหลักฐานและพยานหลักฐานต้องน่าเชื่อนะ ใช้คำว่าน่าเชื่อ แล้วก็มันมีเจือสมกันทุกอย่างทั้งพยาน
อืม
เอกสารพยานบุคคล
คนพยานวัตถุ
พยานวัตถุพยานแวดล้อมต่างๆเขาเอามาพิจารณาหมดดังนั้นให้บอก FC ด้วย
ครับ
ว่าไม่ใช่ความรู้สึกที่คุณบอกไอ้ลุงพลไม่ผิดเพราะสงสารลุงพลลุงพลไปอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่อย่าเอาคนไม่ดี
อืม
มาเป็นฮีโร่มาเป็นตัวอย่าง
อืม
ให้ใช้สมองให้ใช้สติคิดครับ